เบ้าคาในเรื่องของผลิตภัณฑ์เชื่อว่าหลายๆท่านนะคะคงอยากจะสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองนะคะซึ่งในวันนี้นะคะก็ได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ดรวรันพัฒอรุณเริกนะคะซึ่งท่านมีความเชี่ยวชาญวิทยาการภูมิคุ้มกันและโรคติดเชื้อนะคะจะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของผลิตภัณฑ์ลูมิเนสค่ะ เป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยนะคะก็ชื่อรองศาสตราจารย์ดรวรันพัฒน์อรุณเริกนะค,ะ,คะสอนอยู่คณะคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยค่ะส,สำหรับเทคโนโลยีสเตมเซลล์โปรดแฟกเตอร์เทคโนโลยีนะคะก็ะเป็นเทคโนโลยีที่เอาคุณสมบัติของสเตมเซลล์ S <S นะคะซึ่งมีศักยภาพที่สูงสุดของ uh, เราศ uh, ักยภาพสูงสุดณขณะน,นี้นะคะเป็นเซลล์ที่สามารถที่จะ เปลี่ยนแปลงไปเป็นเซลล์หรืออวัยวะต่างๆได้อย่างง่ายๆนะคะหรือแม้กระทั่งมันจะรู้ว่าเ,เวลาอยู่ตรงอวัยวะตรงนั้นเนี่ยมันจะซ่อมแซมอวัยวะตรงนั้นเป็นอย่างไรนะคะหรือ,อเซลล์บกพร่องหรืออวัยวะบกพร่องเนี่ยก็จะซ่อมแซมหรือ,อเปลี่ยนแปลงให้ดีขึ้นนะคะ ที่ผิวหน้าเนี่ยเนื่องจากมันเป็นโกลด์แฟกเตอร์นะมีอินเตอร์ลูคินไซโตไคน์ต่างๆเนี่ยสารพวกนี้นะคะเวลาซึมเข้าสู่ผิวหนังของเราเนี่ยสารพวกนี้เข้าไปปับ๊บมันก็จะเจอเซมเซลที่อยู่ใต้ผิวหนังของเรานะคะแล้ว stem cell เซมเซลเหล่านี้มันจะรู้ว่ามันจะสามารถที่จะซ่อมแซมอวัยวะหรือเซลล์ตรงนั้นน่ยให้ดีขึ้นอย่างไรสมมตุติผิวหน้าเรา มันการผลิตเม็ดสีผิดปกติทําให้เกิดฝ้านะคะมันก็จะไปแก้ไขตรงนั้นกลไกลข,อของเซลล์ตามธรรมชาติเลยเพื่อให้ลดการสร้างเม็ดสีขึ้นโดยอัตโนมัติเป็นต้นนะคะอ,คอ๋อสิวช่วยได้ดีเดียวค่ะเพราะว่ามันจะมีการอักเสบนั่นคือมีการผิดปกติของเซลล์เกิดขึ้นถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเซมเซลล์เนี่ยก็จะเปลี่ยนแปลงนะช่วยทางด้านการอักเสบได้ด้วยค่ะ ริ้วรอยยิ่งดีเลยค่ะเพราะว่ามันจะเสริมทางนั้นคอลลาเจนแล้วก็อิลาสตินต่างๆนะคะเพราะว่าถ้าเกิดริ้วรอยนั่นคือเซลล์เราเริ่มหย่อนค้อยเริ่มเข้าสู่ภาวะ,ะความชราเกิดขึ้นนะคะนี่นี้เซมเซลเนี่ยก็มองว่าอ๋อเซลล์นี้เริ่มไม่ดีแล้วมันก็จะปรับ,ปร,บปรับปรุงนะคะแล้วก็ซ่อมแซมให้มันดีขึ้นนะคะเซมเซลเนี่ยมันจะเก่งมากมันจะฉลาดนะคะว่าเซลล์ตรงนั้นบกพร่องอะไรบ้างนะคะก็จะ,ะช่วยสมานสมานแผลได้ด้วยะคะ่ะเซมเซลจะได้ผิวหนังทุกที่อยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็สามารถที่จะซ้อมแซมไม่ว่าจะเป็นสมมตุติแขนเราหย่อนคล้อยนะเราก็ทาตรงแขนได้ก็กล้ามเนื้อจะค่อย,อย,กอยๆกระชับขึ้นเรื่อยๆคะ่ะเทคโนโลยีตัวนี้เนี่ยนะคะมันก็ไม่ไม่ได้มีผลเสียต่อต่ออวัยวะภายในหรือใอดรต่างๆเลยนะคะเป็นการที่ช่วยเสริมทําให้เซลล์เซลล์ของร่างกายเซลซล์ใต้ผิวหนังเนี่ยนะคะมันฟื้นฟูแล้วก็ต้อมแซมตาม ศักยภาพของมันจริงๆนะคะเพราะนั้นถ้าบอกแล้วว่ามันไม่ไม,ไม่ไม่สามารถที่ทําให้เซลล์ของผิวหน้ากลายเป็นมะเร็งได้ไม่มีผลอะไรต่างๆเลยเพราะมันเป็นแค่โก o ดแฟกเตอร์เท่านั้นนะคะเพราะนั้นบอกได้เลยว่าเป็นเทคโนโลยีที่ดีจริงๆนะคะโกลดแฟกเตอร์ในนี้เนี่ยมันเป็นโปรตีนตามธรรมชาติแล้วก็สกัดมาจากเอ่อมันเป็นเอ่อของมนุษย์จริงๆนะคะเพราะนั้นโอกาสที่จะแพ้น้อยมาก ะะแต่ถ้าเกิดอาการเกิดอาการข้างเคียงเกิดผื่นอะไรขึ้นมาเนี่ยนะคะจริงๆแล้วมันเหมือนกับว่าเป็นการปรับตัวเริ่มต้นมากกว่านะคะเพราะฉะนั้นเราอาจจะหยุดใช้ไปช่วงหนึ่งนะ,ะั้สอาวันแล้วก็ลองกลับมาใช้ใหม่นะคะก็ส่วนใหญ่แล้วอาการแพ้เกิดขึ้นน้อยมากค่ะ เต็มที่นะคะก็หมายถึงว่าทาทั่วใบหน้าออนะอย่างเ,เช่นใบหน้าหรือตามใบต่างๆเนี่ยออกออ็ประมาณบางคนเห็นผลภายใน3วันเลยนะคะแต่บางคนอาจจะใช้เวลาประมาณสัก7จถึง14วันแต่ส่วนใหญ่ก็จะเห็นความแตกต่างเป็นระยะระยะเลยแต่ถ้าจะให้คอม p l e ทเลยจริงๆใน process เ,เนี่ยออก็ประมาณ3เดือนเห็นได้ชัดเจนเลยนะคะ